Are you ready?
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Ford by GT กอล์ฟตะวันนะครับ วันนี้ก็อยู่แปลกตาแปลกสถานที่นั่นเองนะครับวันนี้ก็อยู่ที่ร้าน Tris Car Detailing สาขาร่มเกล้านั่นเอง มาทำอะไรที่นี่นะ เพราะว่าก็เอารถของลูกค้านะครับ มาทำการ wrap ฟิล์มใสกันรอยพร้อมเคลือบเซรามิกให้เรียบร้อยนะ เงาแล้วก็ฉ่ำวาวแบบนี้เลยนะครับ คันนี้ที่เห็นเนี่ยคือเป็นรถ Everest Trend ตัวเริ่มต้นนะ ราคาอยู่ที่ 1,354,000 บาท วงเล็บดอกจันไว้อีก 1 ล้านตัวไม่รวมอุปกรณ์ตกแต่ง เพราะว่าลูกค้าถามกันเยอะเหลือเกิน นี่เขาเฉพาะราคาตัวรถนะครับ คันนี้ที่เงาเงาๆฉ่ำๆแล้วก็หล่อแบบนี้นะก็แต่งอะไรกันไปบ้างนะครับ เดี๋ยวจะพาดูกันนะว่าชุดแต่งมีอะไรที่ตกแต่งกันเข้าไปนะครับ เริ่มจากในเรื่องของตัวฝากระโปรงด้านบนก่อนนะครับ ที่เห็นตัวหนังสือคำว่า Everest ตัวนี้นะฮะก็ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปนะทำให้ตัวฝากระโปรงมันดูมีมิติมากขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้คำว่า Everest ที่เป็นสีดำเงานั่นเอง เป็นตัวอักษรที่มีขนาดเล็กนะมันมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ตัวนี้ก็ติดไซส์เล็กให้กับลูกค้าไป แล้วก็ในส่วนของกระจังด้านหน้านะครับ Raptor V6 ก็ทำเป็น FORD สีดำเงาฉ่ำวาวแบบนี้ พร้อมไฟสิวนะครับ 3 จุดคันนี้เลือกติดตั้งเป็นสีขาวนะเข้ามาให้กับลูกค้านั่นเองนะครับ ตามคอนเซปต์แล้วก็ออกแบบแล้วก็ช่วยกันตกแต่งนะครับ ระหว่างเซลล์โตกอฟแล้วก็ลูกค้านะครับ ด้านล่างสเกิร์ตปกติจะเป็นชุดวิกเตอร์นะวันนี้นะครับเราเลือกใช้ชุด AKC เพราะว่าตัว AKC เวลาแต่งเนี่ยถ้าลูกค้าต้องการที่รถที่มีความหรูและดูเป็นพรีเมียมมากขึ้นชุดแต่ง AKC จะให้อารมณ์นั้นได้มากกว่านั่นเองนะครับ AKC มีอะไรบ้างก็คือในเรื่องของสเกิร์ตหน้านั่นเองนะครับสเกิร์ตหน้าชุดนี้นะครับแล้วก็มีตัวครอบไฟตัดหมอกตรงนี้นะครับเราเลือกติดตั้งเข้ามาแล้วก็ทำเป็นสีดำเงาให้มันเข้ากับตัวรถแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่คือชุดแต่ง AKC แล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะครับ เงาเงาช่ำๆกันเลย มาดูเรื่องของตัวด้านข้างตัวรถกันบ้างนะครับ คันนี้เราก็อัดหนักอัดเต็มนะ เพราะว่าที่เห็นอยู่นี้นะครับ ตัวทรงรถที่มองมาเลยเขาเรียกว่าทรงสุลต่านวัยรุ่นดูไบนั่นเอง คันนี้ก็เลือกโหลดลงมา 2 นิ้ว แล้วก็ใช้ชุดโหลดตัวท็อปสุดนะครับ เป็นตัว Profender นั่นเองตัวท็อปสุดโหลด 2 นิ้วเปลี่ยนปีกนกเปลี่ยนลูกหมากเรียบร้อยแล้วโช้คก็ใช้เป็นตัว Profender ตัว OEM 2.5 นั่นเองนะครับ หน้า 2.5 หลัง 2.5 พร้อมตัว sub tank แยกอีก 8 ระดับนะ ปรับหนืดปรับแข็งยังไงนะครับ ตามที่ลูกค้าต้องการได้สามารถไป adjust ที่หลังได้นั่นเองนะครับ ก็จะได้ทรงรถที่หล่อแบบนี้ การโหลดรถลงมานะครับ มันทำให้ตัวรถของตัว Everest เนี่ยมีการขับขี่ที่ดีขึ้นด้วยนะ ไม่ได้กระด้างนะครับ มีความหนึบมีความนุ่มมากขึ้นนะครับ การขับขี่ที่ใช้ความเร็วสูงก็สามารถที่จะมุดแล้วก็ไปตามซอกซอนต่างๆนะครับ ได้อย่างมีความมั่นคงนั่นเอง แล้วความหล่อของตัว ล้อเนี่ยจัดไปแบบนี้นะครับ เงาเลยเป็นสี Glossy Black นะครับ ใช้เป็นตัวเวกนะ VFX 01 นะครับก้านตัว Y สวยๆ แบบนี้นะ คู่กับยางโตโยตัวฮิตอยู่แล้วโตโย Open Country R3 นะครับ ตัวไซส์ของยางซีรีส์ของยางก็เลือกจัดในทรงของตัว 26550 R20 มันก็จะเข้ากับตัวล้อพอดีไม่ยื่นเกินไป เพราะว่าชุดแต่งสเกิร์ต AKC มันไม่มีซุ้มล้อนั่นเองนะครับ เราก็ใช้เป็นเบอร์นี้ได้ยาง 265 พอกำลังสวยกำลังดี แล้วสีเขียวมะนาวตัวนี้นะครับเบรก BB นะ ใช้เป็นชื่อย่อไปนะครับ ตัวนี้ตัวเบรก BB สีเขียวมะนาวตัว 20Z มีการ custom พิเศษเพราะดูจานนี่ในนี้นะครับ จานใหญ่มากเกือบเต็มล้อเลยนะครับ จานข้างหน้ามีขนาด 410 นะครับ ตัวเบรกหน้ามี 6 pot เดี๋ยวจะไปพาดูในเรื่องของตัวชุดหลังด้วยนะ ชุดหลังก็จานสวยเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของตัวเบรกแล้วก็ตัวน็อตนะครับนี่ ใส่มา นี่คือน็อตเรแท้นะครับ ข้อดีของเขาสีมันไม่ลอกนะครับ สนิมไม่ขึ้น เราจะอัดบล็อกลมอัดอะไรก็สามารถที่มีความสวยงามของตัวน็อตล้อได้ตลอดนะ ตัวนี้ Import นำเข้าจากญี่ปุ่นเลย จุดต่อไปในเรื่องของตัวโลโก้แก้มข้างคันนี้บอกเลยเราทำเป็นสีดำเงาแล้วก็เก็บทุกอย่างที่เป็นโครเมียมนะครับในเรื่องของแก้มข้างนะ ตรงนี้จะเป็นโครเมียมตัวหนังสือโครเมียมเราเก็บหมดแล้วนะครับ wrap สติกเกอร์เรียบร้อยแล้วก็ตัวหนังสือคำว่าเทอร์โบเราก็ใช้การแกะตัวหนังสือออกมาพ่นสีทั้งตัวหนังสือเลยนะครับ ความเงาความฉ่ำตัวนี้นะครับก็เกิดจากการ wrap ตัวสติกเกอร์กันรอยแล้วก็เคลือบเซรามิกนั่นเองนะครับมันจะได้ความฉ่ำวาวแบบนี้นั่นเอง เดี๋ยวมาดูชุดท้ายกันนะครับในเรื่องของตัวล้อด้านหลังแล้วก็เรื่องของเบรกนะครับว่าเราจัดชุดไหนให้กับลูกค้าไปครับ มาดูเบรกด้านหลังกันนะครับ อันนี้นะตัวชุด 20 เส้นเหมือนกันพร้อมปั๊มเบรกมือไฟฟ้าตรงรุ่นนะครับที่ให้มาดูพิเศษเพราะว่าโดยปกติชุด 20Z เนี่ยจานมันจะเป็น 390 บอกแล้วคันนี้ custom up step มานะครับก็คือได้เป็นจาน 400 นั่นเอง เบรกหลัง 4 pot พร้อมเบรกมือไฟฟ้าสีเขียวมะนาวนะ จานนี่เกือบจะเต็มซุ้มอยู่แล้วนะครับ สวยงามแล้วก็เท่แล้วก็ดูเข้มมากๆนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็ล้อ VFX 01 สี Glossy Black กับยางโตโยบอกเลย ข้างหน้าก็เข้าข้างหลังก็สวยนะครับ จัดกับชุดเบรกสีเขียวมะนาวนี่โดดเด่นจริงๆนะครับ แล้วทำการเคลือบต่างๆ มาเงาๆแบบนี้บอกเลยนะครับ ว่าส่งเสริมความหล่อขึ้นมาอีก 300%นะสำหรับการจัดทรงรถรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันนะครับ มีความพิเศษเหมือนกันนะไม่ได้เหมือนกับรุ่นเทรนปกติทั่วไปนะครับ เราทำอะไรกันไปเดี๋ยวพาดูครับ ในส่วนของตัวไฟท้ายนั่นเองนะฮะความพิเศษตัวนี้เราเลือกที่จะใส่ตัวคาดท้ายที่เป็น Signature LED ของแท้สั่งตรงจากศูนย์ฟอร์ดแล้วก็ติดตั้งในรถรุ่นเทรนบอกเลยนี่คือ Signature ของก๊อฟที่เกษตรนวมินทร์นะครับที่อื่นไม่สามารถที่จะทำได้ทำไมถึงเลือกใส่ชุดนี้ในเมื่อชุดแต่ง OEM ต่างๆนะครับหรือว่าตามเขาเรียกว่าซัพพลายเออร์ต่างๆ ก็มีให้แต่งเพราะว่าในเรื่องของระบบไฟนั่นเองนะรถเอเวอเรสต์นะครับระบบไฟค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนเราก็เลยเลือกใช้คาดไฟท้ายที่เป็นของแท้จากศูนย์นะเพื่อให้ระบบไฟต่างๆ ไม่มีปัญหาแล้วก็ติดตั้งตรงเข้าไปในตัวคาดท้ายตัวนี้ได้เลยนั่นเองนะพอเสร็จแล้วตัวนี้เราก็จะมีเรื่องของฝาท้ายไฟฟ้าที่ถูกอัปเกรดด้วยนะครับเราก็สามารถใช้ผ่านรีโมทได้นะครับแบบนี้กดผ่านรีโมทได้เลย แล้วก็ยังมี kick sensor ด้วยนะครับแล้วก็มีในเรื่องของสวิตช์ตรงฝากระโปรงท้ายตัวนี้นะที่เราติดตั้งเข้าไปนะครับจัดให้ไปแบบนี้นะ kick sensor นี่เตะปุ๊บ ปิดปั๊บนะ รีโมทก็ลง kick sensor ก็มี สวิตช์ก็มีนะครับ เรียกว่าจัดให้คุ้มๆ อัปเกรดตัวเริ่มให้เป็นตัวท็อปได้แบบนี้นะครับ ตัวเทรนด์ใครบอกไม่หล่อนี่ก็หล่อได้เหมือนกัน ค่าท้ายที่เห็นสีเข้มๆ ตัวนี้เราก็ wrap สติกเกอร์ สีชาติดตั้งเข้าไปด้วยนะครับทำให้ด้านท้ายดูเข้มแล้วก็เข้ากับตัวรถมากขึ้นนะ ในเรื่องของโลโก้นะครับเราก็ทำการ wrap สติกเกอร์สีชาเหมือนกัน มันจะได้เข้าเซตกันไม่มีอะไรที่โดดออกไปนะครับ ให้ทรงทุกอย่างมันดูดีทั้งหมดแบบนี้เลยสเกิร์ตนะครับด้านหลังที่เห็นหล่อๆเท่ๆแบบนี้ก็คือชุดสเกิร์ตของ AKC นั่นเองนะครับทรงท่อตรงนี้เราก็ทำสีท่อด้วยนะ ให้เป็นสีดำเงานะครับ ทั้งหมดเข้ากับตัวชุดตัวรถตามคอนเซปต์ของลูกค้านั่นเองนะครับ สั่งมาแล้วก็จัดให้แหลมๆแบบนี้นะฮะแล้วก็ภายนอกนะหล่อแล้วนะครับ เท่แล้วภายในเรายังมีของเล่นด้วยนะครับ ในเรื่องของไฟ Ambient Light นะครับ เดี๋ยวก็พาดูภายในกัน มาดูภายในนะครับ ของตัว Everest Trend นะ เราสายปลายมองไปปุ๊บนะครับข้างในของตัวรถก็เรื่องของพรมก่อนนะครับ คันนี้ก็อัปเกรดพรมเป็นพรม VIP นะ แบบ 6D เข้ารูปนะครับ สีดำตัดด้วยตัวด้ายสีครีมนะครับ เข้ารูปเข้าเซ็ตทั้งคันเลย แล้วก็เบาะต่างๆของคนขับนะครับ รุ่นเทรนจะได้เป็นเบาะไฟฟ้าปรับ 8 ทิศทาง สีดำนะ วัสดุภายในตัวรถทั้งหมดเป็น soft touch นะครับ มีความสวยงามแล้วก็ความเท่ที่ลงตัวมากๆสำหรับ Everest Trend นะ ราคาเพียงแค่ 1,354,000 บาท อุปกรณ์ต่างๆ ฟังก์ชันครบหมด ระบบกระจกทุกอย่างปรับไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้าหมดเลย ไฟหน้าออโต้มีให้ใช้นะครับ ตัวนี้นะ เรากดเปิดสวิตช์เข้าไปปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะหน้าจอ 8 นิ้วนะครับพวงมาลัย power ไฟฟ้ามี cruise control ครบหมดเลย แล้วนี่กำลังวิ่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 งแล้วนะครับ ไฟ ambient light นะติดตั้งให้นะฮะทั้งคันนะ ประตูหน้า 2 ประตูหลัง 2 นะครับ ใต้ที่ขับนะคนหน้าด้านหน้าเนี่ยติดหมดเลยนะครับคอนโซลตรงกลางแล้วก็ด้านหลังก็มีการติดตั้งให้ ซึ่งตัว Ambient Light ตัวนี้นะครับมีความพิเศษคือสามารถปรับได้ถึง 72 สีนะเราสามารถที่จะปรับผ่านตัวรถได้เลยเนี่ยมีสวิตช์ติดตั้งให้นะครับกดแบบนี้นะ72 เฉดสี อยากให้มันเต้นวิ่งไปตามเพลงเราก็สามารถปรับได้ด้วยผ่านแอปพลิเคชันของเขานะครับมีแอปพลิเคชันในการใช้งานของตัว Ambient Light ด้วยนะ จัดไปแหลมๆนะ ระบบตัวรถหน้าจอ 10 นิ้ว Sync 4A Android Auto นะครับ Apple CarPlay ไร้สายมีให้ใช้ระบบชาร์จ wireless มีให้ใช้ Type C Type A เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด เกียร์ manual เกียร์ออโต้สามารถปรับได้หมดโหมดการขับขี่อีก 4 โหมด มีให้ใช้เบรกมือไฟฟ้ามีให้ใช้ทั้งหมดนะครับพวงมาลัยปรับ4ทิศทาง Airbag อีก 7 ลูก เรียกว่าสเปคเต็มๆนะในราคานี้นะครับ cruise control พวงมาลัยไฟฟ้า ขับง่ายขับสนุกนะครับ ผู้หญิงขับได้ง่ายๆพวงมาลัยเบามีความเสถียรมั่นคงที่พวงมาลัยสูงจัดไปเต็มๆกับตัว Everest Trend ครับ จบไปแล้วอีก 1 คันนะครับ ภูมิใจนำเสนอมากๆกับ Everest Trend คันนี้ราคา 1,354,000 บาท วงเล็บอีกเหมือนเดิมนะไม่รวมอุปกรณ์ตกแต่งที่เห็นอยู่นี้นะครับมีหลักเลข 5 นะครับไม่ใช่ 50,000 500,000 ขึ้นนะอยากรู้รายละเอียดต่างๆนะครับอยากแต่งอยากหล่อแล้วก็โทรหาก๊อฟได้นะเบอร์ 0986536464 ก๊อฟอยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ทีมโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยและก่อนจากการวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับร้านทิสคาร์ดีเทลิ่งสาขาร่มเกล้านะวันนี้ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้ก๊อฟได้ถ่ายทำรถสวยๆให้พี่ๆ FC ทุกคนได้ดูนะครับแล้วก็ใครยังไม่ได้ติดตามช่องของก๊อฟนะกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรถหล่อๆรถเท่ๆรถสวยๆที่มีให้ชมกันตลอดทั้งปีวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Are you ready?